มาพี่น้องมาสวยเหมือนกันครับ แก้วครับคุยแก้ว สวัสดีครับพี่น้องปองปายสู้ขู่สุขคนครับผมบ่าวปุ้ยจุผักครับมื้อนี้แรกนี้ครับพาพี่พาน้องครับเนี่ยเอ๋ยเนี่ยอายพอตูแม่ตูนสู้ขู่สุขคนละครับมากินปิ้งกบครับพี่น้องพร้อมแก้วครับตำใส่บักกอกครับพี่น้องปิ้งกบโอ้ยเหียไปเก็ดแปดตัวพี่น้องเอ้ยแม่มันสิเป็นผู้ใส่แงบครับแม่มันสิเป็นผู้ปิ้งบ่าวปุ้ยเป็นผู้กินคือเก่าแล้วครับพี่น้อง โอ้น้ำลายไหล <laughs> ได้มาแซ่บๆกันนะครับพุ่นมีแต่ตัวพอดีเลยพี่น้องคำตัวคำตัวพอดีมับบ่มีหน่อยบ่มีใหญ่มีแต่ใส่เดียวกันหมดครับ ผักครับผักแป้นครับพี่น้อง มามามา มันผักปังครับเมื่อใดก็มาแซ่บๆมันบ่าวปุ้ยเด้อครับมื้อนี้ ปิ้งกบครับได้หลายหีบครับพี่น้องก็ได้ล่ะ2 4 6 8หีบครับพี่น้อง เอาใกล้กันไล่กันว่าทางนั้น โอ้ เข้าจิตมือพี่น้องข้าเล่นดิน ลองมันสวยมันแก้วครับพี่น้อง แก้วประกอบครับพี่น้อง มีคำบรรยายเลย ฟันลูกแม่เดียวพี่น้องออกจากหีบกันเพิ่นว่า แก้วสมประกอบก็ดี แม่นสินผู้ใส่เงียบกับเบ้าปืนผู้กินคือเก่านะหมานะครับขึ้นวัน มาพี่น้องมาสวยเหมือนกันครับ หอม โกบันเท่าครับ หอมไหม แก้วประกอบ ตัวผู้ครับ อันนี้มันน่า คุยกับแก้วหน้าพี่น้อง แก้วประกอบสมเสียมลำเฮ้ย กรอบ ก็ขึ้นจากไฟใหม่ๆครับแม่นสินผู้ปิ้ง เนาะ แก่กายสิทธิ์มาข้างเลยอีก แก้วครับคุยแก้ว เล่นดินครับพี่น้อง เขาติดมือ คำตัวพอดีมาเป็น คุยกับแก้ว กบบ้านเฮาหอมพี่น้อง ลมแห้งครับลมแห้ง จักหน่อยบื้อตะหมองหาแล้วครับน้ำบกกัน มันเด้อสมองสบอนครับมันเนี่ย <coughs> กินปิ้งกบนำกัน เดี๋ยวไหลเหี่ยไปเลยพี่น้อง ปิดไว้น้ำครับร่มทอ เรียกขาเราออกหน่อยครับ หอมนุ่ม ลมวีวีพี่น้องเอ้ยบัดนี้ <coughs> สิหนาวแล้วล่ะบัดนี้ ตัวนี้ย่างแต่แอลครับ หัวเสีย เข้ากันครับกับแจ่วบักกอก สุด ให้ตกโลกฟ้าพี่น้องเลย มาพี่น้องมาออกอีกกันครับกินข้าวหีบมันบ่ดี มาเด้อสู่หมองสู่บอนครับมื้อนี้กินปิ้งกบกับบ่าวปุ้ยครับ กบบ้านเฮาพี่น้องงานตัวบ่ใหญ่กับพอดี ตัวทำนี่ล่ะคำตัว ตัวพอดีมับเลย กับแจ่วบักกอกสมสีอำลำเนาะ แจ่วนกขวาดครับ ตำแห้งก็แซ่บเลยพี่น้อง <coughs> ปิ้งก็ดีซะดอก พริกผงลง หยอดน้ำปลาแดกหน่อย ตำมุนๆ ติดคำเขาสิได้หลายไปหน่อยเว้ย ไม่จุกโลกฟ้าทักก็หันแต่เป็นน้อย แก้วก็ไก่หมดแล้วพี่น้องคุยเอาคุยเอา เห็นสีใส่แหยบหมันครับ <coughs> ผักกาดหิน ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดย่านกบ ทั้งนี้ย่านแต่ว่ามันน้อยครับ ช่วงนี้เมนูแห้งกันครับพี่น้อง เกี่ยวเขาออก ราคาอยู่ พอได้อยู่ได้กินครับใส่แหยบ ว่าเอาเฮามันบ่ได้ใส่ <coughs> พวกยาฆ่าหญ้าครับ กบได้หลายปีเนี่ย อากาศก็ถืกลมกับไปไฟเขาเหรอเฮ้ย จับคือเก่า กันลูกขอด ต้นเหี่ยวครับ7-8ตัว ต้นหอม โอ้เริ่มเผ็ดแล้วเด้บัดนี้ <coughs> อืม <coughs> ออกอีกเกินพี่น้องเลย กินเห็บอะไรก็แซ่บเห็บนั่น เป็นน้ำผู้ปิ้งบ่เหรอ เราแห้งบ่ได้แล้วหูยินแล้วสิเหลืองพี่น้องเลย โอ้หีบกองจุ่มกลุ่มระบาด มาเด้อครับสู่หมองสู่บอนครับสู่แก่สู่หิมสู่มุมนะครับมา นี่ปิ้งกบเข้าไปกันแล้วแก้วบักกอก ปิ้งแหมๆ จำนำบักกอก ตัวตัวเอา แล้วกบใส่แหนบมันล้วนพี่น้องเลย <coughs> มันเหมือนมันอยู่8หีบ ไปแล้ว3กินกับตำหุ่งกับคักเลยเพิ่นว่า2 4 6 7นะ <coughs> ครับพี่น้องเอ้ย7หีบเต็มๆ เข้าท่าพี่น้อง ก็เพิ่งเก็บได้เพิ่งเป็นเด้อ ลองเบิ่งครับ ปิ้งกบแหมๆ กินกับแจ่ว บักกอก น้ำที่จุคุยไปนำ <coughs> ออกมาจากไฟใหม่หอมๆ คักปันยังเลยพี่น้องเอ้ย ปิ้งขึ้นมาใหม่ครับ แหมๆ กินกับแจ่วบักกอก น้ำซีอิ๊วจุเฮา สุดยอดเลย โอ้ จะเพิ่งเก็บเพิ่งเป็นครับพี่น้องลองเบิ่ง ปิ้งกบ ปานเฮาเลยครับ เนาะข้อเขาไปปิดบ่ลงพี่น้อง <coughs> อ๋อบ่ถึงสักครึ่ง โอ้ยคักขนาดพี่น้องเลยในก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุผักครับพี่น้อง มื้อนี้ครับปิ้งกบครับ 7-8 หีบ7 หีบพี่น้องเลย หอมแซ่บกรอบขึ้นจากไฟใหม่สุดยอดเลยพี่น้องแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อครับบ่าวปุ้ยจุผักครับมื้อนี้ไปซ้ำนี้กันพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่โชคดีมีความสุขครับผมบ่าวปุ้ยก้าวกับวัดสวัสดีครับจิ้วๆฝากงานมาเด้อพี่น้องเอ้ยปิ้งกบ